ก็มาเริ่มที่ฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะครับ เปิดมาแล้วก็พวกน็อตพวกนี้นะครับ มันต้องดูว่ามันมีการแกะการอะไรมาหรือเปล่านะครับ พวกตะเข็บพวกนี้ต้องนิ่มนะครับ เอานิ้วจิกเข้าไปมันต้องเป็นรอยได้นะครับ ดูฝากระโปรงแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า ไปต่อกันที่ประตูข้างเลยครับ ถือว่าเดิมนะครับ คันนี้สียังไม่เคยทำเลยนะครับ สติกเกอร์พวกนี้นะครับ ต้องอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส เอ็กซ์ แอล นะครับ จะมีหลังคาซันรูฟข้างหลังเนี่ยจะเป็นสองจอนะครับไอ้พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่เดิมอย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือเดิมๆเลยนะครับมีพาเพื่อนๆมาชมกันแบบเหมือนมาซื้อด้วยตัวเองเลยครับ แต่ผมจะเป็นคนสแกนให้ลูกค้าก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อรถกับรถบ้านคุณปิ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ผมสแกนด้วยตัวเองทุกคันนะครับ ด้านหลังก็ดูพวกน็อตพวกนี้ก่อนเลยครับ อันดับแรกดูเดิมข้างหลังก็ผ่านนะครับ สวย ท้ายเนี่ยจะมีฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวเนี่ยต้องเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือรถจริงๆเนี่ยออกมาปี สิบเก้า ปลายปีนะครับ แล้วก็จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประตูกลางสวยจริงๆครับคันนี้ ก็โดยรวมแล้วนะครับ ดูจากตาเปล่าแล้วนะครับคันนี้ก็สภาพดีครับ สีเดิมทุกชิ้นนะครับครับ ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำอะไรไม่มีเลยนะครับ ผมอาจจะพูดด้วยปากเปล่าว่ารถไม่มีชนไม่มีอะไรนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมมาพร้อมเครื่องมือวัดสีครับ เดี๋ยวจะมาจิ้มให้ทุกคนดูเลยครับ ว่าคันนี้มันเดิมจริงหรือไม่นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ ของเล่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ ก็เป็นตัววัดสีนะครับ ถามว่าดูตาเปล่าดูได้ไหมตาเปล่าก็ดูได้ครับ คือว่าถ้าเราสงสัยว่ามีทำสีหรือมีโดนเราก็ใช้เครื่องนี้เพื่อที่จะดูค่าของสีได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะเซตให้เป็น zero ก่อนนะครับ ทุกคนอ่าเปิดเครื่องมา set เป็น zero แล้วนะครับ ค่าสีเนี่ย ร้อยร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับ ไม่เกินสองร้อยเอางี้ดีกว่า แต่ถ้ามีทำสีมาบ้างก็อาจจะเกินตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าทำเยอะทำน้อยนะครับ ถึงซอกในหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมเซตค่าเป็นศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มที่ฝากระโปรงกันเลยครับ ตรงนี้ผมก็ดูว่าเดิมไม่มีอะไรนะครับ ถ้าสีออกมาเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับ ร้อยกว่าๆเนี่ยก็คือผ่านนะครับ อ่าอย่างตัวนี้ครับร้อยสามสิบสามนะครับ อ่า แล้วก็มาที่แก้มนะครับ อ่า นี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับ แก้มนี้ก็เดิมนะครับ มาที่ประตูซ้ายครับ อ่า ร้อยยี่สิบสามนะครับ ประตูซ้าย
Wow.
อ่า มาประตูหลัง อ่า ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ยังไม่เกินสองร้อยเลยนะครับตั้งแต่ตั้งแต่วัดมานะครับ ตัวนี้พลาสติกนะครับ วัดไม่ได้นะครับ ค่าจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้อ่า zero นี่ครับสะโพกหลังซ้าย ร้อยสิบสามปึ๊บ ฝากระโปรงท้ายหนึ่งร้อยสิบครับ ถือว่าตอนนี้ยังไม่มีตรงไหนเกินร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับ ถือว่าสภาพดีมากบางมากเจ็ดครับสะโพกนี้สะโพกนี้หลังนี้ครับ อ่าประตู ข้างขวา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ อ่าประตูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ นี่ก็เดินมารอบแล้วครับ เหลือแก้มนี้ หน้าอันเดียว ลุ้นไหมครับทุกคน หนึ่งร้อยสิบแปดครับ ถือว่าทั้งคันเนี่ย ยังไม่มีตรงไหนเกินร้อยห้าสิบเลยนะครับ ถือว่าคันนี้ได้เดิมบางมากเลยนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้วัดหลังคาครับยังไม่ได้วัด ตาดู มาพร้อมเครื่องเลยนะครับหลังคา หลังคาก็ให้ดูตัวหลังคากันนะครับลูกค้า สวยครับไม่มีบุบไม่มีอะไรเลย อ่าเดี๋ยววัดให้ดูเลยครับกลางหลังคาเลย set zero ก่อน ปึ๊บ อ่าหลังคาเจ็ดสิบสองนี่ครับบางมากๆครับเพื่อน ไม่ถึงร้อยนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ ทั้งตาดูแล้วก็ทั้งใช้เครื่องวัดนะครับ สีก็เดิมเครื่องจากตาผมดูเองก็ว่าเดิมเราทั้งใช้เครื่องวัดก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ว่าสีมันเดิมเพราะว่าทั้งคันเนี่ยวัดมาก็ยังไม่เกินร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับถือว่าได้สภาพดีมากๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็โทรมาหาผมก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า สอง นะครับหรือว่าจะโทรหาคุณปิ่นก็ได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ สาม สองนะครับครับยังไงตามดูกันได้ที่รถบ้านคุณปิ่นนะครับก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ